ชมเหรียญชนะมารหรือเหรียญองคุลิมาลก็ได้นะครับ เหรียญนี่ทองแดงกระไหลเงิน ดูนะครับ เงินโบราณผ่านมาเกือบร้อยปี นี่ก็แห้งซีดตายแบบนี้เก็บได้นะครับ เหรียญเขาว่าเป็นเจ้าคุณโต วัดสมุทร สองสี่เจ็ดศูนย์ สระบุรีนะครับ เหรียญองคุลิมาลก็ใครมีเหรียญนี้ก็ชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับ ดูนะครับ เหรียญนี่ ผมมองว่าไม่เก๊นะครับ ดูลายกระหนกนะครับ ของแท้ลายกระหนก อ้วน ตื้น แล้วก็เบอร์กว่านี้นะครับ ผ่านการใช้นิดหน่อย แต่ก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่นะครับ ซีซีแบบนี้ของเก๊แทบไม่เห็นเลย อยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ชมด้านหลังเดี๋ยวให้ดูศิลปะข้างเลื่อย ดูนะครับ องคุลิมาลก็ต้องเมตตา ด้านหลังนี้ก็ใส่ยันตีนิสิงเห ยันเมตตานะครับ เกจิในยุคปัจจุบันก็เอามาใส่กันเยอะนะครับ เลือกตัวเล็กๆเป็นรอยแบบนี้นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ เหรียญนี้จานไว้ด้วยนะครับ จานไว้เต็มเลยด้านบน นี่ต้องกราบหลวงปู่เลยเจ้าคุณโต วัดสมุทรจังหวัดสระบุรี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ เก็บประวัติศาสตร์ไว้ให้บนแผ่นโลหะ แล้วก็มีพุทธคุณ มีเมตตา ชมด้านข้างนะครับ ศิลปะข้างเลื่อย สองสี่เจ็ดศูนย์ ก็ยังเป็นข้างเลื่อยอยู่นะครับ ไม่ได้ข้าง ปั๊มตัดนะครับ เดี๋ยวไม่โฟกัสกล้อง กระไหล่ก็แห้งๆเก่าๆ นี่นะครับ ไม่โฟกัสข้างเลื่อย เลื่อยหยาบๆนิดนึงตรงนี้ก็จะเห็นได้หน่อยนึง เห็นไหมครับ ศิลปะข้างเลื่อย หลวงปู่ขออนุญาตเผยแพร่ ศิลปะข้างเลื่อย นี่นะครับ ฝั่งนู้นเห็นชัดกว่า เยอะแล้วเดี๋ยวจะสามนาที ให้ดู ทองแดงกระไหลเงินแห้งๆซีดๆแต่ตายแบบนี้เก็บได้ครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับชัย บางไทรครับ